สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายให้ดูกันเล่นๆนะครับ คือแว่นตาเนี้ย รุ่นรู้สึกรุ่น แปดศูนย์แปดศูนย์หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นขึ้นจอให้ดูนะครับ เผอิญว่ายางยางมันผมมีอยู่สองอันนะ อีกอันหนึ่งยังใช้ได้อยู่ คืออีกอันหนึ่งก็ซื้อซื้อแบบเดียวกันแต่ว่าเป็นแบบใส เป็นแบบขอบกรอบ กรอบแว่นใสนะฮะ อันนี้เป็นตัวแรกที่ซื้อมาเนี่ย มันก็จะลอกละในตรงยี่ห้อนะฮะ โอเป้นะฮะ Oakley หรือโอเป้เนี่ย อ่านอ่านไม่ถูกเลย แต่อันเนี้ยยางมันหลุดใช่ไหมฮะ ยางมันหลุด ก็เลยซื้ออะไหล่ยางมาใส่ได้ข้างหนึ่งละ นี่นะฮะ ซื้อในไทยนะ มันมีสั่งจากจีนด้วยนะ สั่งจากจีนก็ไม่แพงนะ แต่ว่าของในไทยเนี่ย มันประมาณห้าร้อย ห้าร้อยนิดๆนะฮะ แต่ผมซื้อช่วงสิบเดือนสิบนะฮะ ก็เหลือเอานู่นเอานี่ลด แล้วก็ได้เหลือสามเก้าเก้านะครับ แต่ว่ามันใช้ได้เลย วิธีการใส่ก็เนี่ยใช้นีเวีย ใช้ oil ก็ได้นะครับ หรือผมไม่มี oil ผมที่จะซื้อใหม่ ผมใช้นีเวียเนี่ย อันเนี้ย แล้วก็เอา เอาเนี่ย cotton bud อะจุ่มให้ชุ่มๆนะฮะ แล้วก็ชโลม ชโลมตรง เพื่อไปจิ้มตรงปลายมัน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ให้มันลื่นนะฮะ ให้มันลื่น แล้วก็ แล้วก็ดันใส่ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเล็กใช่ไหมฮะ ตรงนี้มันเล็กเนี่ยเห็นไหม มันต้องการความลื่น ได้ ได้นีเวียมาละ แล้วเดี๋ยวก็ชโลมตรงเนี้ย ให้มันชุ่มๆเลย เพื่อที่จะได้ยัดลงไปได้นะฮะเนี่ย แล้วผมก็ชโลมตรงก้านด้วย ตรงเขียวๆมันเหมือนตะไคร่น้ำนะฮะ มันเหมือนตะไคร่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันแบบเหมือนปฏิกิริยาของ ของแบบการโดนน้ำเลยอย่างเงี้ยเราเรียกไม่ถูกนะ เดี๋ยวเรามายัดใส่กัน ตั้งไว้ก่อน เอาอันด้านแคบใส่นะครับ ก็มาให้ดูกันเล่นๆนะฮะ เพราะว่าเผื่อใครใช้รุ่นนี้นะ เห็นไหมครับ เออเนี่ย มันมีความเยิ้มของครีมเนี่ย มันเข้าไปละ เข้าไปหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็ดันเข้าไป แล้วครีมที่เหลือเราก็มาทาตรงก้านนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าเข้า ถ้าเข้าตรงไอ้ปลาย ปลายของแว่นตา มันก็โอเคละ นี่นะฮะ มันเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว เราค่อยๆลูดนะ ใจเย็นๆ พอเข้าไปแล้วมันเข้าง่ายเลย มันก็ลูดเข้าไปครึ่งหนึ่งแหละละ ลูด ลูดตรงไอ้ ตรง ตรงปลายแว่นน่ะ ลูด ลูดลงมานะฮะ นี่แหละครับ เกือบเข้าหมดละ เป๊ะนะครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ยางก็มาบรรจบกันแล้วละ ปิดไอ้ส่วนที่ ที่ เป็นก้านเย็นๆของเราได้เรียบร้อย ก็ได้แว่นกลับมาใช้นะฮะ เหมือนเดิมเลย ไม่ต้องไปร้านเลยนะครับ ก็สั่งเขาซื้อเอา แต่ว่าผมไม่กล้าสั่งจาก เอ่อ ไม่กล้าสั่งจากต่างประเทศ เพราะว่ากลัวว่ามันไม่ตรงปก แต่ร้านนี้คือเขามีสามสีให้เลือกสีดำ สีฟ้า สีแดง ก็เลือกสีดำเหมือนเก่า ตอนแรกว่าจะเลือกสีฟ้าละ แต่แบบไม่เอาดีกว่า เอาแบบที่เราชอบนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำความสะอาดแว่นกัน แว่นก็เหมือนเดิมเลยนะครับ สวยงามได้แว่นกลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็จริงๆมีอีกอันหนึ่งแหละ แต่ว่าอยากจะใช้อันนี้ให้แบบให้คุ้มค่าที่สุดกับแว่นในราคา จำไม่ได้แล้วซื้อเท่าไหร่ ไปดูคลิป ย้อนไปดูคลิป ไอ้แว่นตัวนี้ได้นะฮะ น่ารู้สึก สองพัน ปลายๆมั้ง ราคามันประมาณ สามพัน กว่านะ ก็เนื้อของยางดีมาก ปกติเลย ให้ความรู้สึกปกติ ก็ให้ดู ได้คืนกลับมา แต่ถ้าถามว่ามีความแพงไหม ก็ถือว่ายางแค่นี้ แต่ก็แพงพอสมควร แล้วมันหาม ใน ใน Shopee หาได้ร้านนี้ร้านเดียว แล้วก็ใน Lazada หาไม่เจอเลย แต่ใน Shopee มีของจาก จากจีนด้วยนะฮะ แต่ว่าเราไม่ชัวร์ กลัวเขาส่งมาผิดรุ่นนะฮะ อันนี้ตรงรุ่นนะ ก็โอเค โอเค จบคลิปนะครับ กับการเปลี่ยนยางขาแว่นนะครับ ไปให้เรียบร้อย เพราะว่ามันไม่สามารถใช้ยางแบบอื่นใส่ได้นะครับ ก็โอเค เรียบร้อยนะครับ จบแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ